เอานี่ร้านพี่กันพี่กันสวัสดีครับ บนนิดหนึ่งนะไหว้ทั้งถุงเลย
ที่หายไปไหนวะ
<laughs> อะไรหายอ่ะ
โทรศัพท์หิ้วมาเนี่ย
ก็เมื่อกี้ยังอยู่ในมืออยู่เลยเมื่อกี้
เออ
ไม่ไม่ใช่ผมว่าอยู่นั่นแหละ
ในเป๋าเกง
ในเป๋าป่ะเป๋าเป๋าเป๋าโน้ตบุ๊กอ่ะมีป่ะ
เอาเพิ่งเอามาเมื่อกี้
<laughs> เห็นเห็นนี่ป่ะนี่ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มือถือตัวเองมือถือนี่แหละ
ใส่ถุงเนี่ยมา
เออ
ร่วง
นี่ไง
มันไม่เสียมันใช้ได้เขาอาจจะลองไม่
เดี๋ยวให้กัน ได้เดี๋ยวก่อนเราดูของเดี๋ยวก่อนทุกคนมีจักรยานนะเนี่ย จักรยานตัวนี้น่าจะเป็นตัวล้อสิบนิ้วนะครับ พี่กันขายห้าพัน ตอนนี้ไงเจอแล้วนี่ไง ใช่ไหมเออตัวนี้แหละ ให้เขาลองถือกล้องให้หน่อย มี iPad ถูกปะ iPad อ่ะถือให้ก่อนเดี๋ยวดู iPad ก่อน
เพราะเกมบางทีผมต้องลองก่อน
iPad
ไม่ได้ลองเพราะว่าลูกค้า ไอ้พวกเกมนี้เขาต้องขัดร่วม
อืม เจนไหนไม่รู้อ่ะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว อ๋อน่าจะอยู่ประมาณเจน
แอร์สอง
ห้าเจนหกนี่แหละมั้งแอร์สองฮะอ๋อ
เหมือนกับตัวนี้ตัวนี้หกสี่แต่โตเสีย
ตัวไหนอะไรเสียนะ ตัวชาร์จเสีย
ต้องเอาสูไปทำ
อ๋อต้องไปล้างตูดนิดนึง
ล้างตูดนิดนึง
<laughs> อ่ะแล้วมันจะชาร์จยังไงอ่ะมันต้องอันนี้สิ มัน
ก็ต้องไปเปลี่ยน
อ๋อเป็นตัวชาร์จก่อนครับ iPad Air สิบ หกจิก Air สอง ต้องไปเพิ่มแนนนิดหนึ่งนะ เท่าไหร่พี่แกนตอนนี้น่ะ ห้าพันนะครับ ห้าพันห้า ไม่ติดคานทุกคนเล่นได้ปกตินะครับ โหลดเรียบร้อยหมดแล้วเครื่องศูนย์ไทยได้ ที เอส โมเดล แต่ว่าสิบหกกิกเนี่ย ต้องเอาไปใส่แนนอีกนิดนึงนะ iPad Air สอง ลองหน้าจอไปก่อน
มันต้องมี
ไฟเข้าปะไม่เข้า
ไม่ก็ต้องไปซื้อ
อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน ตัวชาร์จเสีย อ๋อตัวชาร์จเสียใช่ไหมต้องไปเปลี่ยน เท่าไหร่เป็นตัวเนี้ย ชาร์จเสียน่ะ
เอาไปเปลี่ยนตูนเทเจ๊หมดเจ็ดร้อย
อืม
ก็ประมาณสี่พันห้า
อ๋อสี่ห้านะครับ
หกสิบสี่กิกด้วยนะ
หกสิบสี่กิกอืม ใช่อันนี้เยอะกว่านี่แนนมันเยอะกว่า จะต้องไปซ่อมนะครับสี่พันห้า งอปะ ทำอะไรมา อ่ะ อันนี้แท็บเล็ตของหัวเว่ยโทรศัพท์ปะเนี่ย
โทรศัพท์ปะน่าจะใช่
เออโทรศัพท์
มีไลน์
มีไลน์ด้วย
ล้าง
ใช่ Android หกเออยังโหลดโปรแกรมอะไรได้แอปอะไรได้อยู่นะ Android หก ได้เลยอะไรได้อยู่ ใช่ใช้ซิมโทรได้
มาบอกหลอก
มันเป็นโทรศัพท์ด้วย
เข้าใจว่าเสีย
นิคอน ชุดนี้เหรอ เอามาร้อยหนึ่ง
แล้วก็มีกล้อง
จัดมาจนอยู่แล้วที่ร้านอื่นแพงกว่านี้ ที่นี่ขายถูกขายโละ
อ่าขายถูก
เกียขาย มีแต่ผมนั่นแหละที่ขายไม่ออก
อืมย้อนเถอะ <laughs> พูดได้พูดดี
ว่าจะขายตัวเองอยู่แต่ขายไม่ออก
<laughs> อันนี้โอลิมปัส
ร้อยเดียว
โอลิมปัส แต่ผมแจกฟรีไปแล้วพูดอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ตอบด้วย <laughs> โอลิมปัส อี เอ็ม สิบ Mark ทู นะครับ
ตัวนั้นแบตเสื่อม
เอาแบตเสื่อมใช่ไหม
จอเจอใช้ได้หมด
อืม
ซื้อมาไม่ได้ลองโดนอีก
เออ
เป็นเป็นคนอย่างนี้แหละผม
ต้องเปลี่ยนแบตใหม่
เอาเลย มินิไหมไม่ใช่มินิ
แอร์สอง
แอร์
แอร์ สอง
อันนี้ยังไงแอร์
แบตเสื่อม
นี่ไหน
นี่หนึ่งมั้ง
หนึ่งเปล่า
อี เอ็ม สิบ Mark ทู
หาไม่ได้แล้วอ่ะ อยากได้อยากได้ห้า
เอ็ม สิบ Mark ทู
เซรั่ม
ในมีกีตาร์อ๋อกีตาร์จำกีตาร์ป่ะ เรามีโปรเจคเตอร์ด้วยนะ แล้วก็มีจักรยานเนี่ยแหละที่แบบ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในชีวิตนะ คือจักรยาน
เอ สี่ เอ็น นี้
อืม นั่นก็คือ
เท่าไหร่
ห้าพันพี่กันตัวห้าพันจักรยานเนาะ
ครับผม
มีระบบนี้ด้วยนะ ล็อกอีกอีกเนี่ย อ่ามา นะ แล้วก็ เปิดสวิตช์ ไม่ว่าพี่แก่นใส่แบตอะไรไว้อะ ต้องเปิดดูแบต นี่ไขควงน่าจะดูแบตมันอะ
ที่เที่ยว
แบตอะไรแบตลิเธียมเหรอ
ตัวใหญ่ใช่
อ๋อ แบตลิเธียมเลยใช่ไหม ถ้าได้แบตลิเธียมมาคุ้มเลยทุกคนเนาะ
ลิเธียม เปลี่ยนมาสามห้า
เอา
อ๋อ
ทำไมจอเป็นงั้นอ่ะ
จอมันเสียไง
<laughs> ต้องเคาะ
อ๋อดูสัมผัส
เคาะแล้วจะดีเหรอ
สัมภาษณ์
เออ
ผมอ่ะ
<laughs> เอา
มันจอหรือบอร์ด
เดี๋ยวที่บ้านอยู่หกตัวนะเนี่ย
บอร์ดมันเสียป่ะพี่กัน
น่าจะใช่
มัน
ไม่จอ
เสียดายเนาะตัวใหญ่
ทรงไม่ให้จอ
คุณจะทอด
พี่กันเพิ่งเปลี่ยนแบตลิเธียมมา
สามพันห้า
สามพันห้า อ่า
เท่าไหร่
สองพันครับผม
ถือว่าก็ได้แบตลิเธียมก็คุ้มแล้วเนาะ
ใช้ได้หมด
ตอนนี้ มันมีโช้คกี่ตัวน่ะมาดูมาดู อ๋อ
แบต
มีระบบโช้คตัวนี้แล้วก็มี
แปดร้อย ที่จำได้อะที่เคยซื้อ ไม่เก็บหรอกใช่ไหมไม่เก็บ
มีครอบมีอะไรหมดทุกคนนะ
เจ็ดร้อยก็สั่งมาเออ ใช้กับพวกใช้ อี เอส หนึ่ง
แบตลิเธียมด้วย
ถ้าที่สั่งมาให้ลูกค้าเนี่ย
ตัวแรง
หกหกร้อยเก้าสิบ
อะไรฮะน่ะ
หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เราดูบอกก่อน
มันลงมาแล้วมันมีหลาย
เอาบอกที่มันอันนี้ไขได้เออมันคือยืดได้นี่ไง เดี๋ยวจะไปลอง test เลยทุกคนนะ
ล็อกได้ล็อกล็อก
เออล็อกบอร์ดได้เห็นปะดึงได้ดึงได้ เอา กดล็อกก่อน ไม่ได้ขโมยด้วยเจ้าของอยู่นี่แหละ
ปิดดิ
โอ้เกือบไงท้อง
ขายเป็นอะไร
เออ นี่นี่
มันจะเล่นไม่ได้แล้วล่ะสภาพ
น่ามันกลัวจะมันมันเป็นที่เปลี่ยนให้เป็นบอร์ดหรือเปล่าเพราะจอมาเหมือนมาหมดเลยอะ
ผมจะได้ แอล จี ผมป้าเฉียบเลย
เออ
แม่งพอเปิดได้แป๊บเดียวแม่งดับ
โอ้สูงเลย
จอเสีย
เนี่ยมานะจอมาหมดเลยเนี่ย <laughs> เป็นให้เป็นบอร์ดเนาะ ถ้าเป็นบอร์ดได้ง่ายเลยนะเปลี่ยนให้เป็นบอร์ดนะ
ก็นี่
เออ
เพราะผมลองแล้วว่ามันใช้ได้
ใช่ ไม่ให้จอ
ชั้นเก้า
นี่ ล็อกเบาะ
เนี่ยเวอร์ชัน
เอานี่มา
เออเออใช่ใช่ วี เก้า เออ เดี๋ยวดูข้างหน้าเลยมีดิสเบรกด้วยนะนะมีอลิสเบรกดิสให้ด้วย แล้วก็มีไฟ นี่ไฟไฟ ไฟโปรเจคเตอร์ อืม ได้แบตลิเธียมไปนี่ก็ คุ้มแล้วนะแต่แต่ตัวประกับนี่มันนิดนึงนะ อ่ะ ไอตัวประกับนี่ต้อง ไอตรงเปิดไฟมันแตกนิดนึง
ไฟสว่างนะ แอล อี ดี นะ
เออ ไฟ แอล อี ดี ด้วย
ปรับได้ด้วย
เออปรับหัวก้มเงยได้ด้วย ผมน้ำหนักประมาณหกสิบได้ <laughs> ได้
รับได้เพราะมันโชก ผมแปดสิบกว่าผมยังได้ขี่เลย
เออ พุ่งเลยนะคันนี้บิดนี่แบบ นี่นะอ่า เดี๋ยวจะ test ให้คนดูดีกว่าเดี๋ยว test ดีป่ะ
ใช้รุ่นไหนอยู่ครับ
เออมันมีที่ test นะ
ใช้รุ่นไหน
ห้าพันคุ้มแค่แบตก็คุ้มละ
ฮะ
มันก็ซื้อนี่มาสองพันเอง
แปดสิบเจ็ดเลยลูก
ไหนเรา เราประกันกี่เดือน
ไม่ได้นี่จากหกร้อย หกร้อยหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย
มันก็ซื้อไอ้ตัวเนี้ยในราคาแค่สองพันแล้วก็ซื้อแบตเตอรี่มาใส่
ส่งกลับมาเลย
ได้แบตลิเธียม
ไม่ต้องรอในระบบนะ
คุ้มครับ
ส่งคืนมันตรง ก็เคยซื้อมันไง ส่งคืนตรงกับมันเลยมันก็ส่งกลับ
พี่กันสี่พันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขาดทุนเยอะ ผมซื้อมาแค่เจ็ดพัน
<laughs> แบตลิเธียมอีก
ผมผมซื้อมาสองคันเนี่ยไอ้คันนั้นผมซื้อมาไอ้สองไอ้สองพันแปดผมขายไปสองพัน
อ๋อ อืม
ผมผมเก็บแบตไปด้วยไม่งั้นได้
เออ สี่ห้า
ผมเก็บแบตไปสี่ไอ้สามสิบห้าเนี่ย
เออ แค่แบตลิเธียมก็แพงได้แล้ว ใส่ลิเธียมแล้วครับพี่
เทียบผมเก็บมาจากไอ้สามห้า
อัดลิเธียมไปแล้ว ใช่
ผมซื้อมาเจ็ดพันห้า
แบตลิเธียมกี่โวลต์สี่แปดปะ
ไม่รู้ผมไม่ได้ดูกับเขา
กี่โวลต์
แต่
ตัวนี้
แบตก้อนก้อนมาเลอะเลย
นี่ไงตรงตรงแดงๆนะ
ไหน
แบตก้อน
เดี๋ยวดูวงวงฝั่งนี้
ก้อนใหญ่นะ
นั่นไงฝั่งนี้
มันมีโชว์อยู่มันต้องจบ
ครับผม สวัสดีครับว่ามีอะไรให้รับใช้ครับ
มันแบบมันอะไรแบบ
มันเป็นล้อสิบนิ้วน่าจะอยู่ที่
ต้องเช็คจอด้วยนะ
แต่ว่ามันมันเปลี่ยนไม่ได้
ตรงนี้แหละ
มันเปลี่ยนง่าย
เช็คจอด้วย
สามสิบหกโวลต์มันก็สี่สิบแปดโวลต์นี่แหละ
เราซื้อน่าจะมาสามพันหรือสามห้าครับ
มันต้องต้องดูกล่องดูพวกกล่องพวกอะไรมันด้วย
ภาพสวยนะ
เราไม่เสีย
อืม
เพราะมันตกรุ่นแล้วหกร้อยดีผมยังซื้อแค่สี่พันสี่ห้า
พวกกล่องพวกอะไรมันด้วย ไม่มีไม่มีตัวราคาบอกไม่มีตัวรุ่นบอกใช่ไหมตัว V V คูณอะ
ต้อง
หาไม่เจอ
วูคูณอะ เออ ถ้าไม่แก่เสื้อมัน เสื้อมันเจ็ดพัน อืมใครสนใจก็ลองมาพี่แก่นได้นะห้าพันเองได้แบตลิเธียมตัวใหม่ๆด้วย
กล้อง
คุ้มอยู่ครับ
ก็มี
โอเค พี่แก่นเขาติดธุระอยู่นะเดี๋ยวเราก็น่าจะมูฟไปก่อนนะครับ ไปดีกว่า
จะตายด้วยมือ